มาก็คลิปนี้มา มีคนถามมาว่า ผมไม่มีกระจกมองข้างเนี่ย เวลาขับขี่ มองรถหลังยังไงนะครับ ก็ต้องอาศัยการเอี้ยวตัวระดับหนึ่งนะ ก็โดยส่วนตัวก็ค่อนข้างจะชินละ เพราะว่าถอดมานานเหมือนกัน นี่ก็เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันกันนะครับผม พอดีเดี๋ยว ต้องไปใส่ถังด้วย ไม่ใช่ดิ ต้องเอาไปใส่เครื่องนะครับ พอดีว่าจะต้องบดสับกิ่งไม้ก็เลยต้องแบบซื้อน้ำมัน ที่เอาถัง10 ลิตรมาแล้ววันนี้ อาศัยใช้หางตามองเอานะครับ นี่ก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเชล นี่ก็เป็นเส้นกาลปะพฤกษ์นะครับ วันนี้ลมแรงมากเลยอ่ะ เหมือนแบบ ฝนมันจะตกแล้วด้วย ก็เวลามองรถหลังนะครับ หรือว่าเวลาเราจะเปลี่ยนเลนอะไรก็ ใช้ไฟเลี้ยวช่วยก็ได้นะ แล้วก็ ใช้หางตามองรถหลังอีกทีนึงนะครับ จริงๆเทคนิคมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ แต่แบบ ผมน่าจะชินอะ มันก็เลยแบบมันง่ายมั้ง อันนี้เราก็ ยืมกระจกพี่เขามาใส่ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้อาจจะไปต่อพรบ เดี๋ยวไม่มีกระจกแล้วเดี๋ยวเขาไม่ให้ เดี๋ยวข้างหน้าก็ถึงละปั๊มเชล มันจะอยู่ใกล้สำเพ็ง2มีลมก็แรงเหมือนกันนะ แบบพัดทีหนึ่งรถ สายเลย นะครับ ถึงแล้วครับผม ตอนนี้น้ำมันลิตรเท่าไหร่อ่ะโอ้ เท่าไหร่อ่ะ 49.99 ก็ตีว่า50 บาท เอา V Power เต็มถังครับ แล้วเดี๋ยวใส่นี่ด้วย
ใส่มอเตอร์ไซค์ด้วย
เดี๋ยวเติมใช่ครับ
อันนี้ก็เต็มถัง
ใช่ครับผม
ใส่กี่ลิตรก็ดี
เดี๋ยวเติมอันนี้ 250ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวสะสมคะแนนด้วยนะครับ
แก้วเดียวพอมันได้งั้นอ่ะ
เอาใส่นั้น250ก่อน
รวมกันดีไหมครับ เดี๋ยวก็ต้องสะสมคะแนนทีเดียว
ได้ครับ เดี๋ยวใส่ในถังก่อนก็ได้ครับ ใส่ถังนู้นก่อนก็ได้เอาในถังเอาสัก250ก่อน กลัวมันล้น
โอ้ให้น้องทำก็ได้ แม่ ไหนเต็มถังตลอดเลย
ได้
ไปแล้วเตรียมถังแล้ว เต็มถังพันหนึ่งอ่ะ
480นะครับ
ครับผม เดี๋ยวโอนนะครับ
ได้ดันแล้วนะ มันมีอย่าง
แจ้งเบอร์
099ครับผม
สแกนจ่ายนะครับ
ใช่ครับผม
เอาไปซิมไหมครับ
ไม่เอาครับ ครับ ขอบคุณครับผม
แค่น้อง
250ก็ได้ประมาณ 5 ลิตร ก็ถ้าตีกลมๆก็ ลิตรละ50 บาทนะครับ ชิวๆ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันนะครับ